ข่าวด่วนนะครับนะข่าวด่วนสิครับนะข่าวด่วนเลย อะไรนะ สายข่าวมาบอกว่า ทนายของอีดำแซะ หรือทนายของอีวันทอง ไม่ให้พูดถึงเรื่องคดี ถูกทนายวันทองปิดปาก โอ้โหใครจะกล้าปิดปากวันทองได้ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC ท่านครับนะยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับมีข่าวด่วนเลยนะครับข่าวด่วนข่าวใหญ่เลย FC ล่าสุดนะครับ สายข่าวรายงานมาครับว่า ทนายวันทองสั่งให้ทนายให้วันทองปิดปาก นะครับโอ้โห FC ครับผมกะแล้ว ไง FC ครับผมกะแล้ว ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ล่าสุด FC ครับ <coughs> นิทานเรื่องนี้มันครับ ทนายสั่งหุบปากพูดถึงคดีฟาร์ม คอยดูนะผมลงคลิปนี้ไปปุ๊บนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นส่วนเลยคืนนี้ เชื่อผมหรือยังล่ะ แต่สายข่าวผมเนี่ยช่องเนี้ย ไม่ใช่ช่องนี้คนเนี้ย สายข่าวคนเนี้ยแหล่งข่าวคนเนี้ย ส่งข่าวบอกผม ว่า ทนายคดีใหญ่ สั่งให้เขาไม่พูดแล้วค่ะ เขาเลยไม่พูดไงคะ ถูกทนายคดีใหญ่ สั่ง มันจะเสียทำให้ลูกทำให้เสีย เพราะเบื้องบนเขาดูอยู่ นะครับ กลัวจะพลาด กลัววันทองจะพลาดทนายสั่งให้วันทองหุบปาก ทนายสั่งปิดปากวันทองแล้วห้ามพูดถึงเรื่องคดี ผมว่าแล้วเอะใจทำไมมันไม่พูดมา 2-3 วัน นะ ไม่พูด กลับมาแซะถึงไอ้ลงไอ้ไหล แซะไอ้อ้วน ผมก็ว่าแล้วทำไมไม่พูดถึงเรื่องคดี ลบคลิปก็ไม่ทันนะไม่ต้องไปลบคลิปหรอก จระเข้เขาดูหมดแล้วคลิปหลักฐานนะ มึงลบคลิปไงก็ไม่ทันหรอก ปากจัดอีกดิ ปากจัดอีกปากแจ๋วอีกอย่าหยุดสิอย่ากลัว อย่ากลัว เข้าใจปะอย่ากลัว นะครับวันนี้งดไลฟ์สด1 วันนะครับเดี๋ยวพาลูกไปกินข้าวกัน ไปฉลอง 42นะวันนี้ก็ของดไลฟ์สด1 วันแล้วกันทุกท่าน นะก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ นะไว้เจอวันนี้เวลาบ่าย 2เวลาไปบ่ายเที่ยงไลฟ์สดเนาะ ก็ฝากเข้ามาดูคลิปด้วยครับทุกท่าน ฝากเข้ามาดูคลิปด้วยนะครับทุกคน FC ครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับที่ ผมทราบข่าวมาครับว่า ทนายชุดใหญ่ ทนายเขาดีนะอันนี้ต้องชื่นชมนะ อันนี้ผมต้องขอชื่นชมเลยทนายเขานิ่งมากเลยนะทนายชุดใหญ่เนี่ยอันนี้ต้องขอชื่นชมเขานะ เขานิ่งมากเลยนะครับทนายชุดเนี้ย ไม่ได้หิวแสงด้วยแล้วก็ไม่ได้หิวอะไรด้วยไม่ได้หิวแสงไม่ได้อะไรเลย ก็เป็นทนายที่ทำคดีได้อย่าง ผมว่าเขามืออาชีพนะเขาไม่ได้มา อยากที่จะมา มีแสงหรือว่าอะไรหรอกอันนี้ผมต้องบอกเลยนะ ดีครับทนายเตือนอย่างเงี้ยดีครับ <coughs> เพราะว่าเขาก็คงจะดูมานานแล้วแหละ ทนายเนี่ยเขาคงจะดูมานานแล้วแหละ ก็ดูแล้วหน้าทางน่ากลัวจะหลุดกลัวจะพลาด ให้ขาหมู นะฮะ ทนายเขาน่าจะรู้ทันนะครับทนายเนี่ยน่าจะรู้ทัน นะก็เลยสั่งให้อีวันทองเนี่ย อีวันทองสามผัวเนี่ย ให้ยุติให้หยุดซะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปพลาดเข้าข้อเขา เรามามุ่งคดีใหญ่ดีกว่า อย่าไปพูดถึงเรื่องคดีอีกมันทำให้เสียรูปคดี มันทำให้หมดความน่าเชื่อถือ โดนเบรกเรื่องเส้นผมนะครับผมวิเคราะห์นะอันนี้ผมวิเคราะห์ว่าคงจะโดนเบรกเรื่องเส้นผมเพราะว่าเส้นผมมันไม่อยู่ในสำนวนแล้วเอาไปพูดถึงเรื่องเส้นผม มันจะทำให้จระเข้เนี่ยผมเชื่อว่าทนายชุดใหญ่ดูช่องจระเข้อยู่ ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่า ทนายชุดใหญ่เนี่ย คงจะดูช่องจระเข้อยู่แหละ นะครับ เลยเตือน เพราะว่าจระเข้เขามีเอกสาร ที่จะมาตอกหน้า อีวันทอง ได้อย่างดีเลย นะครับ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันจะเสียแผนเอา ทนายชุดใหญ่ก็เลย แบบว่า สั่งเบรกหน้าทิ่มเลยครับ สั่งเบรกหน้าทิ่มเลยนะครับ ก็อาจจะขึ้นไลฟ์ครับแต่อาจจะพูดแซะอะไร อาจจะด่าอะไรแต่พูดเรื่องคดีไม่พูดแล้วนะครับ เพราะถูกทนายชุดใหญ่สั่งเบรกแล้วนะครับ <coughs> ไม่ให้พูดแล้วสั่งหุบปากแล้วนะครับ <coughs> นะสิ เพราะฉะนั้นทุกท่าน วันนี้นะครับทุกท่าน เราได้เห็นอะไรเปลี่ยนไปไหมครับ มาวาดพง เราได้เห็นอะไรไหมครับมารู้สึกเปลี่ยนไปไหม อีดามแซะไม่ปากหมาเหมือนเมื่อก่อนเลย ดำแซะปากหมาเหมือนเมื่อก่อนเลยเห็นไหม ออกมาเยาะเย้ยออกมาอะไร คือตอนเนี้ยคือเขาไม่พูดถึงเรื่องคดี แต่ถ้าจะแซะแซะได้ ผมดูทรงนะ ถ้าจะแซะอีเมียคนส่งพระหรือคนส่งพระแซะได้ แต่ห้ามพูดถึงเรื่องคดี จะด่าใครจะฟาดใครฟาดไปเลย แต่ว่าอย่าพูดถึงเรื่องคดี และตอนเนี้ย ทางให้ดีอ่ะ ให้ทำตัวน่าสงสารเขาไว้ เรียกคะแนนความสงสาร จากข้างบนเพราะข้างบนเขาดูอยู่ นะเพราะว่าข้างบนเขาดูอยู่ นะครับ ก็เลยคิดว่านะคิดว่าน่าจะ สร้างภาพแหละอีดำอีวันทองอ่ะ นะครับ น่าจะสร้างภาพเพื่อที่จะ ให้ตัวเองเนี่ยตอนนี้ดูเป็นน่าสงสาร และอย่างคือนักข่าวจะลงมาแล้ว นางก็เลยพักเบรก นะครับ พักเบรกที่เรื่องของการพูดถึงคดี มันจะดูไม่ดีถ้าสื่อเข้ามาเอาคลิป เข้าใจปะ ไอ้นี่สื่อต้องจะเข้ามาเอาคลิปนะครับ สื่อต้องจะเข้ามาเอาคลิป มันก็เลยรู้ตัวแหละ นะผมเชื่อว่ามีลูกรักมันอะที่เป็นสื่อเตือนด้วย แล้วบวกกับทนายเตือนด้วย ว่าจะมีต้องให้ทำตัวให้วางตัวยังไงให้อะไรยังไง แกล้งแกล้งวันทองอะ ผมบอกเลย ผมไม่เคยเจอใครแกล้งแกล้งอย่างนี้มาก่อนเลย ในนิทานเรื่องนี้นะครับ นิทานให้สิครับนะ ผมไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเลยในนิทาน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนแรกเลยที่ผมแบบ สุด ผมแม่งโคตรดีใจที่อดีตผัวเลิกไป ผมโคตรดีใจเลย นะจริง ผมโคตรดีใจเลย ที่อดีตผัวเลิกไปอ่ะ มึงหมดเวรหมดกรรมแล้วนะครับ อดีตผัวน่ะ หมดเวรหมดกรรมแล้ว มึงหมดเวรหมดกรรมแล้ว ที่มีเมียอย่างเงี้ย ถ้าอีวันทองทำตัวเหมือนอดีตผัวนะ นิ่งๆแบบนั้นนะ ผมดูทรงแล้วนะ น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่เนี่ยหลุดไม่นิ่งเหมือนผัวเลย ผัวนิ่งๆนะครับ ไม่ตอบโต้ไม่อะไรในโซเชียลเลย แต่ดูอีวันทองนี่ครับ ร้อนรน อ่ะโอเคนะครับนิทานครับ